นะ ยูทูป หมอเขียวทีวีคุณบัวทอง สังเกียรติสกุล กราบคารวะค่ะกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะเรียนถามว่า ฉีดวัคซีนไว้จะมีผลดีหรือไม่ดีคะกราบขอบพระคุณค่ะก็ไม่เห็นเป็นอะไรนี่ฉีดวัคซีนไว้ก็เพิ่มภูมิต้านทานก็ดีอยู่แล้วนี่นะไม่มีปัญหา คือถ้าเรา ไม่กลัวเห็นคุณค่าประโยชน์แข็งแรงพอสมควรฉีดวัคซีนก็เพิ่มภูมิต้านทานก็ไม่มีปัญหาอะไร นะหรือถ้าเรา เออไม่มีปัจจัยเสี่ยงอะไรเราก็แข็งแรงดี ดูแลสุขภาพดีแล้วก็ไม่มีปัจจัยเสี่ยงอะไร นะเราจะไม่ไปฉีดก็ได้ก็ไม่เป็นปัญหาอะไรไปฉีดก็เพิ่มภูมิต้านทานก็ไม่เป็นปัญหาอะไรไม่มีปัญหาอะไรนะก็เป็นประโยชน์ไม่ไม่มีปัญหาอะไรเพียงแต่ว่าส่วนใหญ่แพทย์วิถีธรรมเราไม่ค่อยได้ฉีดนี่เพราะ ไม่ใช่อะไรหรอกนะมันจะไปแย่งเขาเนี่ยทุกวันนี้เขาก็ขาดจะเป็นจะตายอยู่แล้วเนี่ยโอ้ประเทศนั้นก็ขาดประเทศนี้ก็ขาดประเทศไทยก็ขาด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  เราก็แข็งแรงดีอยู่แล้วแล้วก็ นารู้วิธีดูแลตัวเองป้องกันตัวเองได้เรานี่ป้องกันตัวเองเป็นหลัก ไม่ให้ติดเชื้อเอ้าเราก็โดยภาพรวมเรา ป้องกันตัวเองได้ดีนะแล้วก็ ดูแลสุขภาพตัวเองเป็น แข็งแรงดี ก็เลย เข้าคิวทีหลังอ่ะ <laughs> นะให้คนอื่นนะเขาได้คิวก่อนคนที่เขาเสี่ยง ให้เขาได้คิวก่อน นะให้เขาฉีดก่อนเพราะวัคซีนไม่พอกัน ให้เขาฉีดก่อนเฉพาะเรานะเฉพาะแพทย์วิถีธรรมเรา ก็เลยฉีดทีหลังเขา นะหรือจะฉีดหรือไม่ฉีดก็ว่ากันอีกทีทีหลัง อันนั้นจะฉีดก็ไม่มีปัญหาอะไร นะก็เพิ่มภูมิต้านทานไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนี่นะ แล้วทีนี้ก็ก็เป็นอย่างนั้นแหละนะ บางท่านจิตอาสาเราก็ไปฉีดเพราะอะไรตัวเองเนี่ยไม่ได้อยากฉีดอะไรเท่าไหร่หรอกแต่ถูก บังคับถูกหน่วยงานบังคับถูกครอบครัวบังคับถ้าไม่ฉีด หน่วยงานครอบครัวจะไม่สบายใจอะไรต่างๆนะฉีดเพื่อให้คนอื่นสบายใจก็ฉีดไม่ได้เป็นปัญหาอะไรพวกเราไม่ได้กลัว นะก็ไปฉีดให้หน่วยงานสบายใจให้ครอบครัวสบายใจก็ไม่เป็นปัญหาอะไร <coughs> ก็ไปฉีดได้ นะ ก่อนฉีดก็ป้องกันตัวเองเป็นหลังฉีดก็แก้ไขเป็นนะหลายท่านเนี่ยว่าจะอ่านอยู่วันนี้แต่ว่าเอาละเดี๋ยววันหน้าวันหน้าอ่านงานวิจัยเรามีงานวิจัยทั้งผู้ป่วยติดโควิดทั้งผู้ป่วยคล้ายโควิดทั้งผู้ที่แพ้วัคซีนป้องกันโควิดนี่แก้ปัญหาได้ทั้งนั้นเลยป้องกันแก้ไขได้ <coughs> มีงานวิจัยออกมาชัดเจนวันนี้ยังไม่ได้อ่านเดี๋ยววันหน้าวันหน้านะ วันหน้าจะอ่านให้ฟังอีก